ครับสวัสดีครับผมวันนี้ผมเติมมาสามร้อยนะครับผม กับตอนนี้ผมมีอยู่สามร้อยโซนะผมจะมาซื้อ เครื่องรางนะสีเขียวนะเป็นไง ซื้อแม่งเลยครับเก่าพอ สองอัน เฮ้ย โอเค แค่ร้อยชิ้นพอนะครับผม เราจะไปดูว่า มันจะดีกว่าไอ้เครื่องรางธรรมดาไหมครับผมผมอยากได้ของดีๆมั้งครับ ถ้ามีจริงขอให้ผมได้ของดีๆเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ย อ๋อเติมจะได้สีเขียวนะครับ อ๋อกล่องมันก็จะเป็นตามสีเครื่องรางนะครับ ก็ ก็ก็เจ๋งอะ เราจะมาเบิ้งกันนะครับว่ามันจะได้ของดีขนาดไหนนะครับ ดีไม่ดีก็อยู่ที่ช็อตนี้แล้วนะผม ถ้าร้อยอันแล้วชื่อเหลืองมันขึ้นไม่ถึงสิบนะผม ผมแบบ อืม จริงๆ เศร้า โอ้โอ้ยเด้งเด้งเด้งอย่าเด้งเยอะดิโหโห เสียหายหลายแสนเลยนะเด้งเยอะเนี่ย นี่ไงเด้งทิ้งเวทกับ เวท เออ มา เอาไป อยากได้กล่องทองครับ อยากได้แร่ทอง อยากได้ทุกอย่างเลย อยากได้อยากได้แล้วก็อยากได้ครับ อาจจะนานหน่อยนะครับท่านผู้ชม ถ้าใครรอไม่ไหวก็ก่อไปได้นะครับผม โอ้ คือได้หมื่นเยอะมากเลยเซ็ง ของดีๆมันต้องมา ของที่มียาไม่ต้องเอามา เด้งไหมโอ้โห เกิน โอ้โหมันเด้งแบบทุเรศมากเลย นี่ กล่องเติมนะเว้ย ไม่ได้แล้วไป แต่มันก็คงไม่เกี่ยวครับเติมไม่เติมเหมือนกันผมว่าจริง ได้เกียร์แล้วนะเหลืออีกสี่สองอันนะครับ เมียพี่ มีหรือเปล่า มีหรือเปล่า ไม่มี โอ้ยลามมาเยอะลามมาเยอะลามมาเยอะติดกำแพง ปัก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  สวยไม่มึนเลยเว้ย เฮ้ย เหมาเหมาหมดแมปครับรวยรวย เจ็ดยี่สิบตัวน่าจะหมดแมปพอดี มา กล่องนี้ไม่เกี่ยว เออ เออเปิดไปก่อนเจ็ดสิบเจ็ดเก้าผมไม่เอา หืมหืม หืม บัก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  โหนี่ล่างบนแบบยังไม่หมดอีก เหลือสี่อันสามตัวครับ จุดพลิกจะมาแล้วนะครับผมกดรัวเลยนะ นอนซับ โอเค ตายกัน เออ เราจะมาเบิ่งกันนะครับว่ามันจะได้ของดีขนาดไหนกันนะผม ผมว่าผมต้องไปเปิดแมปไทยว่ะ เดี๋ยวเนี่ย ใส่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  มา เปิดโชว์เด้งหน้าไป โอ้โหคนเล่นน้อยมากตอนนี้ ของดีๆจงมา แปดสิบเจ็ดกล่อง ยาวไป ปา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 ต้องเจอกับปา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  โอ้โห ดีไหมเนี่ย ดีไหมดีไหม ผมว่ามันไม่ดีอ่ะ แย่แย่ แย่แย่ขอบคุณครับทุกคน เอาละครับ ไม่ไหวแล้วครับแถมอีกห้าสิบกล่องเอ้ย ห้าสิบชิ้นนะครับ มันแบบว่ามันต้องมาแล้ววันนี้ เอาละครับหัวร้อนเกมมิ่งครับ ไป ทางตรงไม่มีอ้อม go เจฟครับผมขอเถอะ นะ จริงๆเลยสาระเลยลูกผู้ชายคุยกันให้ผมเถอะ เอาละครับ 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 เด้งเด้งไหมเด้งไหมโหเด้งว่ะ ไม่ต้องมีเด้งก็ได้นะครับ หืม มามามันมันเปิดในนี้ได้วะ ไม่ได้นะครับสิบเก้าอันนะครับเฮ้ยเมื่อกี้อะไร เดี๋ยวเราจะมาเฉลี่ย ที่หมดไปกับ สามหมื่น โซนะครับว่า ได้อะไรยังไงบ้างนะครับ โอ้โอ้ หมดแล้วมั้ง เรียบร้อยนะครับมา ผมขอเล่นของกันนะครับ <laughs> ไม่มีของเคิงไม่มี ไปเมืองเดิมครับที่เดิมเพิ่มเติมคืออีกกี่กล่องวะ <sighs> คิดมาครับถือเป็นการสนับสนุนที่เกมอยู่ต่อไปนะครับผม เฮ้ยแปดสิบแปดเก้ามันมา ยอมไหมไป โอ้ไม่มาเลยอ่ะโอ้โหเกิน เอ่อกิจนี้อย่าอย่าทำแบบผมนะครับไม่คุ้มครับ ก็ ขอบคุณครับ